สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีเทอร์ไบนะครับ วันนี้นะครับพี่ตีจะพาทุกท่านครับมาชมคลิป รอบคันนะสำหรับ BENELLI TRK502 ครับโฉมปี 2018 แบบ Full Option คันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาชมคลิปรอบคันตอนนี้พวกเรากำลังอยู่นะครับ ที่ร้าน Thunderbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คัน ร้านพี่ตีครับ การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันครับ เรากล้ารับประกันนะครับ ไม่กรอไมล์100%ที่สำคัญครับ เรามีบริการหลังการขาย เรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ 1 เดือนเต็ม เอาละครับ เดี๋ยวพาไปชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับรถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียว เจ้าของคนเดียวนะครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาเพียง 1453 กิโลเมตรครับท่านผู้ชม นี่ครับประกับไฟฟ้าเดิม มือเบรกมือคลัตช์เดิมๆนะครับ ชุดการ์ดแฮนด์เดิมนะครับแผงคอบนล่างเดิม นี่นะฮะโอ้โห นี่ครับกุญแจคันนี้ครับมา กุญแจคันนี้ให้มาครบเลยนะฮะ นี่ นะครับ มือเบรก นะครับมือเบรกเดิมๆนะครับปลอกแฮนด์ยังเดิมอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมครับแผงคอบนล่างสวยงามมากนะครับ ชุดสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับสติกเกอร์ warning ได้อยู่ครบ นี่ครับคันนี้เบาะนั่งเดิมสวยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีรูนะครับนี่นะครับคันนี้มาพร้อมกับ ปี๊บด้านข้างแต่งนะครับ นี่จาก นี่ครับให้ดูเลย MO-Speed นะครับนี่ฮะสไตล์ adventure นะครับให้มาครบถึง 3 ใบนะครับแบบ full option เลย นะครับ นี่ฮะ ชิวหน้าเดิมนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยนะครับ โอ้โหชุดไฟสปอตไลท์ครับให้มาถึง 2 ชุดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับปากนกเดิมสวยงามมาก ยางหน้าหลังเดิมติดรถครับจาก p e r y Angel นะครับผม จานเบรกด้านหน้าเต็มๆนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่รอยจริงๆนะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวย คาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก BENELLI นะฮะเห็นไหมครับ การหม้อน้ำแต่งครับจาก SRC นะครับเป็นอลูมิเนียมสวยงามมากนะครับดีไซน์สวยจริงๆ นะครับแล้วคันนี้มีนี่ครับโอ้โหอกล่างนะครับกันแคลงด้านล่างด้วยนะครับชุด crash bar ก็มีมาให้ครบเลยนะครับต้องบอกว่า full option จริงๆแผงเครื่องฝั่งขวานะครับเห็นไหมครับโอ้โหสวยงามสวยใส พักเท้าฝั่งขวาครับแทบไม่สึกเลยนะครับคอท่อด้านหน้าครับท่านผู้ชม นี่ครับแห้งๆใสๆเลยครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับทรง AKRAPOVIC นะครับมาฟังเสียงกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเสียงเอาเรื่องนะครับคันนี้โอ้โห ไม่เบาไม่เบา เนี่ยครับกันดิดล้อหลังครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับสวิงอาร์มสวยนะครับระบบเบรกด้านหลัง ABS ยางด้านหลังเต็มๆครับนี่คือ 10,000 กิโลเมตรแท้ นะครับชุดปี๊บจาก MO-Speed โอ้โห full option นะครับศูนย์ตรงนะครับนี่ไฟท้ายแบบ LED นะ สวยงามล้ำสมัยมากๆนะครับชุดปี๊บฝั่งซ้ายก็บอกว่าแทบไม่มีรอยครับจะมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆอย่างตรงนี้นี่ดูใกล้ๆ เล็กน้อยนะสำหรับรถสไตล์ adventure แบบนี้ นะครับโซ่เซอร์เดิมๆนะครับสวยใสมาก พักเท้าฝั่งซ้ายนะครับนี่ โอ้โห อันนี้การ์ดกันเซ็นเซอร์จาก SRC แต่งมาให้ด้วย นะครับตีนเป็ดแต่งเช่นเดียวกัน แกงเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแปะเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม สวยใสเหมือนใหม่ครับ สวยใสเหมือนใหม่จริงๆครับนี่ครับแห้งๆใสๆจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเป็นแค่รอยจริงๆมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นี่นะครับสวยใสมากๆกระบอกโช้คหน้านะครับคู่หน้าสวยมากเลยฮะ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยสภาพนี้นะครับอยู่ที่ 90% มาแบบ full option จริงๆนะคันนี้ ที่สำคัญนะครับคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่ 159,000 บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นที่ 59,000นะครับแล้วเรามีโปรโมชั่นนะครับ รับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นครับท่านใดที่สนใจรีบ add ไลน์มาเลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำกับทุกท่านอยู่นะครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปนี้นะฮะพี่ตีขอฝากนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ